ยังไงว่าไปตามนั้นเลย
ครับ
อืม
นุ่มมากครับ
อืม
เหมือนได้รถอีกคันจริงๆครับ
เออมันถึงบอกไงว่ารถเนี่ยแต่งไปเถอะ แต่งอะไรก็ได้ แต่อย่าลืมเบรกและช่วงล่าง <laughs> สำคัญสำคัญ
อันนี้ผมลองได้ใช่ไหมครับ
ลองได้ลองได้ลองเลย ส่งไปเลยก็ได้ เดี๋ยวเบรกขาลงอ่ะรู้เลยนั่นอ่ะ รู้สึกเลยขาลงอ่ะ
ครับ
พื้นราบมัน เดี๋ยวลองก็ได้ ส่งไปเลยร้อยเกินเกินก็ได้ แตะแบบแตะค่อยๆแตะแล้วเติมเบรกครับเบรกเลยเลยขาลงมาแล้วไปอีกอ่าลองดูอีกหน่อยก็ได้ อืม สวัสดีครับเสี่ยบอย
ลงคือให้ ไม่ต้องเหยียบเลยใช่ไหมครับ
ก็เอาตามที่เราลองดูก่อนก็ได้ไม่เป็นไรเออเอาเอาตามถนัดเราก่อน
อ๋อครับผม ครับ
อืม
แล้วยิ่งมาที่ว่าบอกว่าเอ่อตอนถามถามครั้งแรกว่าดีกว่าเดิมไหมถ้าเปลี่ยน
เออ อ่า
เฮียแกบอกว่าเหมือนได้รถคันใหม่ผมเอ๊ะได้ยังไงสงสัย
<laughs> กดไปเลยส่งเลย
ตอนนี้ผมหายสงสัยแล้ว ผมได้คันใหม่จริง
<laughs> หายสงสัย เออเออเบรกครับเบรกเป็นไงความรู้สึก
ๆดีครับ
แตกต่างจาก
แตกต่างครับ
อืม
ผมก็ขับคันนี้มาแต่คันนี้ผมก็ขับมาคนเดียวแหละครับก็ใช้มือเดียวผมขับมาคนเดียวก็ขับมาหกปีแล้ว
อ่าอ่า อ่า ไปอีกไปอีกอืมหกปีแต่เบรก feel มันไม่ได้อย่างนี้เลยนะ
ก็รู้สึกว่า ครับใช่ครับอย่างผมจะมาก็วิ่งเส้นมอเตอร์เวย์
<laughs> ให้ให้เขาแซงไปก่อนอืม
ไปไปไปชลบุรีครับก็จะมีคอสะพานแบบนี้หน่อย
อ่าอันนี้เราลอง เอ บี เอส เนี่ยที่ทรายเนี่ยเนี่ยเนี่ยเออข้างเดียวล้อข้างเดียวเนี่ยกระแทกเลยตุ้มอ่าสังเกตว่ามัน
เออมันมีตึกตึกด้วยเนี่ย
มันนุ่มนวลกว่าเดิม
ไอ้ตึกตึกเมื่อกี้คือ
อ่า
เอ บี เอส ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่อ่ะลองใหม่เอาเร็วกว่าเมื่อกี้นิดนึงแล้วกระแทกตูมลงไปเลย
เออผมไม่เคยขับ
แล้วรู้สึกได้ว่าข้างหลังมันดึกมันมันก็ทำเนี่ยลองดูเอาเลย
เอาอย่างครับ
เอาเลยกระแทกเลยนะแล้วไม่ไม่มันไม่แกว่งด้วยใช่ไหม
อ๋อ
อันนี้มันต่างสักกันด้วยนะ
ครับไอ้ฝั่งนี้จะจะจะแก่กว่านะผมว่า
อ่าไอ้นี่มันทรายอ่าแต่ถ้าเป็นหน้าดิสหลังดำนี่ใครเห็นก็ลองแบบนี้อย่าไปอย่าอย่า <laughs> เอายี่สิบก็พอนะ
ครับ ได้คันใหม่จริงครับ confirm
เออ confirm
ครับผมกลับเลยป่ะครับหรือว่า
กลับเลยก็ได้ยูเทิร์นเนี่ยแถวเนี้ยตีวงเลย
ตื่นเต้นเหมือนได้รถคันใหม่จริงๆด้วย
ครับสวัสดีครับเสี่ยบอยเสี่ยสุภลิตเสี่ยณทีเสี่ยพงษ์พัฒน์ เสี่ยสมบูรณ์ เสี่ย โอ้ อ่านไม่ออกครับ เสี่ยคุ้มภัย เอางี้ดีกว่า เสี่ยสุทธิพงษ์ เสี่ยสุรชาติ เสี่ยพงศักดิ์ เสี่ยชำนาญ เสี่ยฟอร์ด สวัสดีจ้าเสี่ยเหนื่อย เสี่ยวันนี้เหนื่อยแค่ไหนอะไรเงี้ย เสี่ยสมชาย เสี่ยเบียร์ เสี่ยมี เสี่ยนนท์ เสี่ยวัชรพงษ์ เสี่ยไทเกอร์ เสี่ยนัท เสี่ยเต้ย เสี่ยตา เสี่ยยี เสี่ยกัน กัญญลักษณ์ สวัสดีทุกๆท่านครับ ที่เอ่ยนามแล้ว แล้วก็ที่ไม่ได้เอ่ยนาม สวัสดีทุกๆท่านครับ วันนี้เป็น Isuzu Hilander เนี่ยเดี๋ยวลองขาลงเบรกครับ เป็นไง มัน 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 มันเกาะเนินลงเลยนะ
มัน smooth ใช่ครับ มัน smooth มากครับ
เออ อืมอืมนี่คือ เบรกรถกระบะนี่แหละ
ผมได้ ผมได้รถคันใหม่จริง <laughs> ผมหายสงสัยแล้วจริงๆผมได้คันใหม่จริง
เออ อืมอืม
ดีครับ
ผมเชื่อนะไอ้โฉม ผมเชื่อว่าไอ้โฉมสองศูนย์สองศูนย์เนี่ย
ครับ
ไอ้ตัวไปปลายก่อนจะก่อนจะเปลี่ยนเปลี่ยนใหญ่คือเอออะไรนะ New Change อะไรนั่นน่ะ
ครับ
ผมเชื่อว่าเขาต้องมีดิสมา ไม่น่าถึงโฉมหน้า เชื่อ เพราะโตโยต้ามันโฉมหน้า minor change เมื่อไหร่น่าจะมีดิสสี่ล้อแน่นอนกระบะ
ครับ
เพราะตอนนี้เริ่มมีกันแล้ว
ดีจัง มัน smooth จริงๆครับ
สวัสดีครับเสี่ยทักเสี่ยเปรม ก็ อันนี้มันประมาณแปดกิโล แต่ถ้ามันจะดีขึ้นเรื่อยๆฮะ เพราะตอนนี้ผ้าเบรกมันปรับหน้าอยู่
อ๋อ ครับ
อืม ลองจี้เข้าไปแล้วแตะดู มันจะยืดให้เราเห็นเลย จี้เข้าไปเลย แล้วแตะดู เอาแค่แตะเบาๆ นะ มัน
มันมั่นใจกว่าเยอะเลยครับ
เออมันไม่เหมือนของเดิมของเดิมนี่แตะลงไป
ดีกว่าเดิม ไม่เหมือน ไม่เหมือน ไม่เหมือนเลย
ของเดิมนี่เหมือนกับไอ้เวลาที่เราบอกเด็กไปอาบน้ำเดี๋ยวได้มากินข้าว เดี๋ยวได้นอน บอกเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน <laughs> ประมาณนั้นเลยว่ะ
ครับ
<laughs> แต่อันนี้มันไม่ใช่แล้ว
ครับ
อืม มันไม่ดื้อแล้วเนี่ย ปัญหาของเบรกกระบะก็คืออยู่ตรงนี้ฮะ ไม่ใช่กระบะ ไม่ใช่เฉพาะกระบะนะ ไอตัวรถอีโก้คาร์ก็เป็นนะ ที่เป็นหน้าดิสหลังดำอะ อาการที่ control ไม่ได้เนี่ย เพราะว่ามันเบรกมันมีแค่สองล้อ สวัสดีครับเสี่ยมนูนเสี่ยสำเริง เสี่ยไกรวิทย์เสี่ย เสี่ย พจน์ เสี่ย เสี่ยอะไรเสี่ย พจน์ อืมอ่านยากอะ เสี่ยซ่าแล้วกันเนาะ เสี่ย วัด วัฒพงษ์เสี่ยทิติพงษ์ เสี่ย สนกร เสี่ยสาธิต เสี่ย สุ สุก อือ อ่านให้เป็นไทยนี่มันลำบากหน่อยนะ <laughs> เสี่ยชูเกตอ่าเอาอย่างนี้แล้วกัน เสี่ย เสี่ยคูแล้วกันเอา เสี่ย ดาบอย สวัสดีทุกๆท่านนะที่เอ่ยนามแล้วก็ไม่เอ่ยนามด้วยนะ ก็ใครเพิ่งเข้ามาก็เดี๋ยวดูย้อนหลังเอาครับเป็นดิสซีเอ่อ กระบะ Hilander ปีประมาณ
สองพันสิบห้า
พันสิบเก้า สิบห้า
ครับ
สองพันสิบห้า เป็น <coughs> ใส่แค่ดิสหลังข้างหน้าเปลี่ยนแค่ผ้าเบรกแล้วก็สายถักอีกชุดหนึ่ง สวัสดีครับเสี่ยจรัญ แก้ปัญหาของต้นเหตุเลยฮะต้นเหตุสมุฏฐานของเหตุจริงๆมันอยู่ข้างหลังนี่แหละข้างหน้าไม่ต้องไปทำอะไรเขาเลย ถ้าเอาแบบพอใช้เอาแบบใช้ได้เลยนะ ไม่ใช่แค่พอใช้เอาพอใช้ได้เลย แต่ถ้า จะเอาให้สุดนี่ มันต้อง ใจใหญ่ๆใจใหญ่ๆต้องไม่ลืมว่าคำว่าสมดุลเนี่ย
ครับ
เพราะเบรกมันสร้างความเราให้ความสมดุลเขาปุ๊บนี่มันเปลี่ยนไปเลย ของเดิมมันไม่สมดุลไงมันถึง control ไม่ได้
ดีจริงๆครับ
นะ
ดีใจ
<laughs> ไม่ไม่เสียดายเงินนะ
ไม่เสียดายเลยครับ
ไม่เสียดายนะอืม
ไม่เสียดายเลยครับ
คุ้มไหม
คุ้มคุ้มมากครับ
ครับผมขอบพระคุณมากเลยก็อย่าลืมนะฮะ ในระหว่างจอดตรงนี้เลยก็ได้ในระหว่าง หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น ตั้งฉากตรง ถ้าว่างก็เมื่อไหร่ก็เอาเข้ามาเช็คเลยฟรีไม่มีค่าแรง
ได้ครับผม
ครับผม โอเค พอครับขอบคุณมากครับที่วางใจ
ครับผม
นี่ถ้าเพื่อนดูอยู่จะบอกเพื่อนไหมว่า
บอกแน่นอนครับบอกแน่นอนครับ
โอเค <laughs>
ของดีก็ต้องบอกต่อครับดีแน่นอน
ครับผมขอบพระคุณครับครับสวัสดีครับ
<laughs> ขอบพระคุณครับ
<laughs> เดี๋ยวมาดูฮะของเดิมจริงๆข้างหน้า ไม่หลอกไม่หลอกไม่หลอกครับ เปลี่ยนแค่ผ้าเบรกใส่สายถัก สวัสดีครับเสี่ย ชิดชา เนี่ยฮะข้างหลัง กระบะมีดิสยังไงก็เท่นะครับ ฝากไว้ทุกท่านด้วยครับสวัสดีครับเสี่ยพิสาร ก็ เป็นห่วงทุกๆท่านครับขอให้ช่วงปีใหม่ทุกๆท่าน เดินทางปลอดโรคปลอดภัยครับ สวัสดีครับ ขอให้ทุกท่านปลอดโรคปลอดภัย แล้วอย่าลืมมาตรวจเช็ครถด้วยเนอะขอบคุณครับ สวัสดีครับเสี่ย ปัจจัยยังไงก็เดี๋ยวดูย้อนนะฮะเพิ่งจะนั่น จบแล้ว <laughs> เป็น Isuzu Hilanderใส่ดิสหลังอย่างเดียวฮะ สวัสดีครับเสี่ย ปลาหมึกอืมเสี่ยไผ่ สวัสดีครับเสี่ยมนทนของเดิมคืนแบบครบๆถึงวันหน้า ถึงวันหน้าเปลี่ยนรถก็เอากลับมาใส่ของเดิมคืน ไม่ได้หายไปไหน ขอบพระคุณครับ ทุกท่านเอาไว้รับชมกันใหม่ฮะ ครับเดี๋ยวยังไงดูย้อนหลังกันนะครับขอบพระคุณครับขอให้ทุกท่านปลอดโรคปลอดภัยครับ สวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านครับสวัสดีเสี่ยมณฑลครับ เอ่อสวัสดีครับคุณจินตนา ฮะเดี๋ยวดูฮะดูถ้าเฮียไม่ใส่แสดงว่าเฮีย เฮียไปเอาตังค์ไปซื้อจักรยานขี่อวดสาวไป <laughs> สวัสดีครับเออ เดี๋ยวสร้างความเล้าฉานแล้วสวัสดีครับเสี่ย โอ้ คำพึ่งเสี่ยสันติสวัสดีครับใครเพิ่งเข้ามา เสี่ยไพโรจน์ เป็น Hilander ครับ ข้างหน้าเดิมฮะให้ดูอีกครั้งหนึ่ง สวัสดีครับเสี่ย ไพโรจน์เนี่ยข้างหน้าเดิมฮะ ข้างหลัง นี่เจ้าของครับเจ้าของ ขอบพระคุณครับเสี่ยสมพลสวัสดีทุกๆท่านนะฮะขอให้ปลอดโรคปลอดภัยทุกๆท่านครับ แคล้วคลาดจากโควิดทุกๆท่านครับ สวัสดีครับเสี่ยวันลบเพิ่งเข้ามายังไงดูย้อนหลังกันนะครับขอบพระคุณครับ